อ่ะโอเคนะคะนี่ก็จะเป็นข้อสุดท้ายของกรดเบสเนาะอ่ะ เอ่ออันนี้เนี่ยเขาบอกว่านำ เอช ซี เอ็น เนี่ยนะคะมาไตเตรตกับ กับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เนาะ แล้วเขาถามว่าพบว่าสารละลายเนี่ยมี pH เป็น เก้าจุดสาม นะ อันนี้บอกว่า เขาให้เราหาความเข้มข้นของ เค โอ เอช นะว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่า pH ตรงนี้มันเป็นช่วงที่เป็น buffer หรือว่าเป็นจุดยุติ หรือว่าเป็นการไตเตะหรือเอยหรือว่าเป็นอ่าแก่เหลือถูกไหมเราไม่รู้ถูกปะคะ งั้นเราลองเดาดีกว่าเนาะก็คือเรารู้ว่า เกลือที่ได้เนี่ยมันจะเป็นเกลือ โพแทสเซียมไซยาไนด์ถูกไหม มันเป็นเกลือเบสเนาะมันต้องมี pH เนี่ยที่ มากกว่าเจ็ด ถูกปะคะ แสดงว่า เก้าจุดสาม เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เป็น จุดยุติ หรือเป็นจุดที่แก่เหลือ หรือเป็นจุดที่เป็น buffer ที่ดีก็ได้ถูกไหมเพราะว่า buffer ที่ดีเนี่ยมันเป็นจุดที่ buffer ที่ดีนะ มันเป็นจุดจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลาง ของช่วง ยุติ อ่ะนะคะ หรือเราบอกว่า pH เนี่ยมันเท่ากับ พี เค เอ อ่ะ ถ้างั้นลอง นะ เผื่อมันอาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้นะคะลองไปฟุกหาค่าของ พี เค เอ ดูนะ ถ้าเราไปหาค่า พี เค เอ เนี่ยเราจะได้ว่าเป็น สิบลบล็อกห้า มันคือ เก้าจุดสาม ถูกไหมเฮ้ยนี่ไงค่า pH เนี่ยมันพอดีกับค่า พี เค เอ เลยแสดงว่ามันเป็นจุดที่เป็น buffer ที่ดี นั่นหมายความว่านะคะหมายความว่า ความเข้มข้นของกรดเนี่ย ต้องเท่ากับความเข้มข้นของเกลือ ถูกไหม ที่เคยพูดไปนี่ไงอันนี้ นี่คืออันนี้ ต้องมีค่าที่เท่ากันถูกไหมคะอันนี้นะ งั้นเรางั้นเรามาหาความเข้มข้นของกรดและก็เกลือกันนะ อ่ะอันแรก C ของกรดค่ะก็คือ C ของกรดก็คือ C ของสารที่เหลือมันคือ C ของ เอช ซี เอ็น ใช่ไหม อ่ะเท่ากับอะไรเท่ากับ หนึ่งคูณสองคูณห้าสิบ ลบกับนะคะหนึ่งคูณ A คูณหนึ่งร้อย เนาะหารด้วย A V รวม A รวมคือหนึ่งนะคะ V รวมคือหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหม แล้วก็ C ของเกลือค่ะ C ของเกลือคือ เค ซี เอ็น เนี่ยจะมีค่าเท่ากับช่วงนี้นี่มันคือ C สอง C สอง V สองหารด้วย A V รวมถูกปะคะ มันคือ A คูณร้อย หารด้วยหนึ่งคูณร้อยห้าสิบ อ่าแล้วเราก็จับสองสมการนี้มาเท่ากันนะคะสุดท้ายแล้วมันจะแก้หา A ออกมาได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า โมลาร์ นะคะ อันนี้เป็นความยากของข้อนี้ที่เราต้องอาจจะต้องฟุกนะคะ หา หาให้เจอว่า pH ช่วงนี้เป็น pH ช่วงที่เป็น buffer ที่ดีเนาะ อ่ะต่อมานะคะจะเป็นแนวข้อสอบ A level ซึ่งที่เอามาให้สามปีย้อนหลังคือปีหกสี่ถึงปีหกหกนะคะ ทั้งหมด สิบสี่ ข้อเนาะอ่ะเรื่องแรกเป็นเรื่องของ อ่ะทฤษฎีของกรดเบสนะคะ มีมีมาประมาณสามข้อนะบอกว่า โมเลกุลหรือว่าไอออนใดเนี่ยที่ไม่สามารถเป็นกรดตามทฤษฎีของเบิร์นสเตดลาวรีได้เนาะ ก็คือมันต้องให้ถูกไหมให้โปรตอนได้ ข้อหนึ่งให้ได้ไหมให้ได้ดิให้เป็นอะไร ให้เป็น เอ็น เอช สองลบ ข้อสามมาให้เป็น เอ็น เอช สาม ข้อสี่ให้เป็น เอ็น โอ สองลบ แล้วข้อ เอ่อไม่ใช่ข้อสี่ข้อห้านะคะ แล้วก็ข้อสองให้เป็นอะไร ข้อสองให้ไม่ได้เพราะว่า เพราะไม่มีไฮโดรเจนเนาะอันนี้ให้ไม่ได้เลยตอบข้อสอง ข้อสี่ให้ได้เนาะกลายเป็น โอ เอช ลบนะคะ ข้อสองพิจารณานะว่าสารคู่ใดเนี่ยทำหน้าที่ต่างกันตามทฤษฎีกรดเบสของลิวอิสเนาะ อันแรกค่ะ โพแทสเซียมคลอไรด์เนาะ ก็คือ เดี๋ยวคลอไรด์ตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยที่เป็นคลอไรด์ลบเนี่ยมันจะเป็นคนให้อิเล็กตรอนแก่ ทินคลอไรด์ถูกไหม ซึ่งคนให้อิเล็กตรอนเนี่ยเราเรียกว่าเป็น เบสคนรับคือเป็นกรดถูกไหมคะ เอ เอส เอฟ สาม ครับเหมือนกันเดี๋ยวฟลูออรีนตัวนี้จะให้อิเล็กตรอนเนาะ แก่ เอส บี เอฟ ห้า ถูกไหมคะอันนี้เลยเป็นอะไรเลยเป็นเบสนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกรดเนาะ อ่ะ I ลบค่ะเดี๋ยว I ลบจะเป็นคนให้อิเล็กตรอนนะคะ ให้แก่ I สองเนาะ กลายเป็น I ลบฝั่งนี้นะคะ อ่ะอันนี้ก็เลยเป็นเบสอันนี้ก็เลยเป็นกรดนะคะ เหมือนเดิมเดี๋ยวคลอไรด์ตัวนี้จะให้ อิเล็กตรอนแก่อลูมิเนียมคลอไรด์ค่ะเลยติดลบเป็นอย่างนี้เนาะ อ่ะอันนี้ก็เลยเป็นเบสก็เลยเป็นกรดนะคะ จะได้ว่านะคะสารที่ทำที่ต่างกันก็คือข้อ ข้อสามเนาะเพราะว่า เอ เอส เอฟ สาม เนี่ย มันเป็น มันเป็นเอ่ออันไหนนะ มันเป็น เบสใช่ไหม แต่อลูมิเนียมคลอไรด์เป็นกรดเนาะอันนี้ต่างกันนะคะก็เลยผิดเนาะ ข้อสาม ข้อที่สามค่ะสารข้อข้อใดเป็นสารที่ไม่สามารถแสดง สมบัติเป็นทั้งคู่กรดคู่เบสได้ก็คือ ก็คือให้และรับโปรตอนได้เนาะน้ำให้และรับได้นะคะ ข้อสองล่ะให้และรับได้เนาะ ข้อสามให้ได้ไหมให้ได้รับได้นะคะข้อสี่อ่ะ ข้อสี่เนี่ยรับได้อย่างเดียวมันจะกลายเป็น เอช ซี โอ โอ เอช แต่อันนี้แต่อันนี้ให้ไม่ได้ ให้ H ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า H ตัวนี้เป็นของไฮโดรคาร์บอนอันนี้ให้ไม่ได้นะ แต่ตอบข้อสี่นะคะข้อห้าข้อห้ารับมาเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า แล้วถ้าให้ล่ะ ให้ไปก็จะเป็น เอ็น เอช สอง ไม่ไม่มีบวกแล้วนี่คือ อันนี้คือให้ไปเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็รับไปก็ให้ได้นะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของการแตกตัวของน้ำนะคะ กรดอ่ะการตัวของกรดเบสน้ำเนาะ ข้อสี่บอกว่ากรดผสมนะคะกรดอะซิติกกับกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยเขาถามว่า กรดอ่าการแตกตัวของอะซิติกเนี่ย จะมีค่าเป็นร้อยละกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็คือเรามี ซี เอช สาม ใช่ไหม ซี โอ โอ เอช ใช่ปะ มันแตกตัวเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบบวกโปรตอนใช่ปะ เริ่มต้นเปลี่ยนไปสมดุลใช่ไหมคะ เริ่มต้นเนี่ยมีอันนี้อยู่หนึ่งโมลาร์ แล้วก็มีโปรตอนจากไฮโดรคลอริกเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ ถูกไหม ไอ้นี่มีศูนย์เปลี่ยนแปลงไป x x x ค่ะ กลายเป็นหนึ่งลบ x x แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง บวก x ถูกไหมอ่ะ คิดค่า k ค่ะ ค่า k คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบห้าเนาะ เท่ากับ x คูณอยู่กับ ศูนย์จุดหนึ่ง บวก x แล้วก็ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ x ถูกไหมตัดลบ x ทิ้งได้นะคะ ตัดทิ้งได้ จะได้ออกมา x มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่อันนี้ หนึ่งจุดหก คูณ สิบยกกำลังลบสี่นะคะ ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ก็เลยเท่ากับ โปรตอน โปรตอนคือ x ใช่ปะ เนี่ยเนี่ยอันนี้คือ x นะ อันนี้คือโปรตอนนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสี่นะคะ ด้วยค่าความเข้มข้นเริ่มต้นก็คือหนึ่งใช่ไหมออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสองค่ะ ตอบแล้วนะคะ ตอบข้อสามเนาะง่ายๆอย่างนี้เลย ข้อห้าพิจารณานะคะ สารที่สามชนิดเนี่ยถามว่าสารใดที่มีไอออนโปรตอนเท่ากันเนาะก็คือเราต้องหาว่าข้อใดที่มีโมลของโปรตอนเนี่ยเท่ากันนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เขาให้สารละลาย เอช เอ มานะคะแล้วก็ให้ค่า K มา ให้ค่า C มานะคะ ก็ ง่ายๆอันนี้เนาะ ก็ได้ไง โปรตอนเท่ากับ root K คูณ C ถูกปะ ก็คือ root K คือสิบกำลังลบ หกนะคะ คูณอยู่กับ ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่งนะคะถอด root ค่าออกมาจะมีค่าเท่ากับ ไหนนะ ออกมามีค่าเท่ากับ สิบยกกำลังลบ สี่นะคะ อันนี้คือโมลต่อลิตรนะ เราอยากได้โมลใช่ไหม เราก็คูณลิตรเข้าไปใช่ปะคะ อันนี้มันคือหนึ่งลิตรอยู่แล้วอะก็คูณไปก็กลายเป็น สิบกำลังลบสี่โมลเท่าเดิมนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อนี้เนาะ อ่ะ เรามีแอมโมเนียมคลอไรด์ pH เท่านี้เนาะก็ง่ายๆเลยนะคะ pH เท่ากับสี่แสดงว่ามีโปรตอนเท่าไหร่ โปรตอนเท่ากับ สิบกำลังลบ สี่ใช่ไหม อันนี้คือโมลต่อลิตรนะคะ เราหาสารที่โมลมันเท่ากัน ไม่ได้หาสารที่ความเข้มข้นมันเท่ากันนะ แล้วเราก็คูณด้วยลิตรของมัน อันนี้ อันนี้กี่ลิตรอะอันนี้มันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตรใช่ไหม คูณไปค่ะ มันจะกลายเป็นโปรตอนมีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบห้าโมล ถูกไหม เอาไอ้เลขเนี้ยคูณกับเลขนี้ งงปะ โอเคเนาะ ข้อที่สามค่ะ เราก็เขาบอกว่าไฮดรอกไซด์เข้มข้นเท่านี้นะคะ ง่ายเลย เราแปลง H แปลง โอ เอช ลบไปเป็นโปรตอนได้ไหม ได้ จากความสัมพันธ์ที่ว่าโปรตอนคูณไฮดรอกไซด์ต้องมีค่าเท่ากับ สิบยกกำลังลบสิบสี่ใช่ปะอืม เป็นสิบกำลังเท่าไหร่ ลบเก้านะคะ อันนี้คือโมลต่อลิตรถูกไหมอยากได้โมลก็เอาลิตรไปคูณซะ เอาหมื่นลิตรไปคูณในเนี้ยนะจะออกมาเป็น สิบกำลังลบห้าโมลเนาะฉันตอบข้อไหนเลย ตอบข้อสองและสามนะคะ จบไปข้อสอง อ่ะต่อมาบอกว่า ยาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกรดอ่อนหรือเบสอ่อน ซึ่งละลายน้ำเนี่ยจะอยู่รูปของของแบบที่มันมีประจุและไม่มีประจุเนาะ เขาบอกว่าอัตราส่วนของแบบที่มีประจุ เอ้ยไม่มี ไม่มีต่อมีเนี่ย ถ้ามันมากกว่าสิบนะคะ มันจะดูดซึมเข้าเซลล์ได้ดี เขาให้ยา X Y Z มาเป็นกรดอ่อนที่มีโปรตอนหนึ่งโปรตอน แล้วก็ให้ค่า K มานะคะ เขาบอกว่าถ้ากระเพาะอาหารเนี่ยมี pH เท่ากับ สองจุดห้า ยาชนิดใดถูกดูดซึมที่ที่กระเพาะอาหารได้นะคะ อ่ะสมมตินะ อันแรกเลย เอช เอ็กซ์ ก่อน อ่ะ เอช เอ็กซ์ นะคะ แต่ตัวเป็น H บวก บวกกับ X ลบ มันก็ได้เป็น ค่า เค เอ ของมันเนี่ย มีค่าเท่ากับ H บวก คูณ X ลบ ได้รูปแบบของที่มันไม่ไม่มีประจุ ต่อมีประจุก็คืออันนี้ ต่ออันนี้ถูกไหมอ่ะย้ายข้างนะ จะกลายเป็น H X ส่วนด้วย X ลบ เท่ากับ โปรตอน อ่ะเท่ากับโปรตอน เนาะ ส่วนด้วยค่า เค เอ ซึ่งไอ้ค่าค่าเนี้ยนะคะบอกว่า เขาบอกว่ามันต้องมีค่ามากกว่าสิบ นะนี่เนาะมากกว่าหรือเท่ากับสิบ คือค่านี้แหละมันคือค่านี้เนาะ ถึงจะดูดซึมได้ดีใช่ปะ แล้วเขาบอกว่าเขาให้โปรตอนมาไหมให้นี่ไง ให้ว่ากระเพาะอาหารเนี่ยมี pH มีโปร ตอนเนี่ยเท่ากับ สิบยกกำลังลบ สองจุดห้าอ่ะ อันนี้เป็นสิบยกกำลังลบสองจุดห้า เหลือแค่ค่า เค เอ นะคะ ค่า เค เอ ของ x ก็คือสิบกำลังลบสามของ y คือลบสี่ของ z คือลบห้าถูกไหม เราก็ไปแทนค่าในนี้ในนี้ในนี้ซะ แล้วก็ดูว่าพอหารกันแล้วเนี่ยมันมีค่ามากกว่าสิบไหม ถ้ามากกว่าสิบก็ถือว่าดูดซึมได้ดีเนาะ อย่างเช่นนะถ้าเราแทนค่าเนี่ยเป็นของ x ก็คือ สิบกำลังลบสามนะคะ มันจะคิดออกมาเท่ากับ สิบยกกำลังลบสองจุดห้า บวกสามก็คือ สิบยกกำลังศูนย์จุดห้าเนาะก็คืออันเนี้ยไม่ตอบนะคะเพราะว่ามันมีค่าน้อยกว่าสิบนะ x ไม่ดูดซึมนะคะ ถ้าเราคิดนะ x ไม่ดูดซึมแต่ y ดูดซึมได้ z ดูดซึมได้ตอบข้อ y และ z นะข้อสามนะคะ อ่ะข้อที่เจ็ดบอกว่า เตรียมสารละลายนะสำหรับการทำความสะอาดหินปูนที่เกาะบนกระจกสองขวด ขวดที่หนึ่งเนี่ยเป็นขวดที่ใช้กรดอะซิติกเนาะเข้มข้นหนึ่งโมลาร์ปริมาตรเท่านี้แล้วก็เจือจางด้วยการเติมน้ำเท่านี้นะคะ ถ้าต้องการเตรียมสารละลายขวดที่สองเนี่ยห้าลิตรนะให้มีปริมาตรให้มีให้มีค่า pH เนาะเท่ากับขวดที่หนึ่งนั่นหมายความว่ามันมีโมลของโปรตอนเนี่ยเท่ากัน อ่ะ โดยใช้ เอช ซี แอล แทนอะซิติกเนาะ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมวลเอ้ยกรัมกรัมกรัมต่อปริมาตรนะคะ ถามว่าต้องใช้ไฮโดรคลอริกกี่มิลลิลิตรเราอ่ะอันดับแรกนะไปหาโปรตอนของ ขวดที่หนึ่งได้ก่อนเนาะอ่ะ คิดนะคะ เออมันจะได้ว่า มันจะได้ว่า ต้องเอาไปเจือจางก่อนเนาะถูกไหมก็คือ หนึ่งโมลาร์ ซี หนึ่ง วี หนึ่งค่ะ เท่ากับ ซี สอง ไม่รู้แต่ วี สอง เป็นสองลิตรคือ สองพัน ลูกบาศก์เซนเนาะออกมามี ซี สอง เท่ากับ เก้าสิบ ส่วน สองพัน ถูกไหม อันนี้คือหน่วยโมลต่อลิตร อ่า ถูกปะ จากนั้นใช่ไหมคะ เราก็เอาไปเอาสูตรเนี้ยไปเข้าใส่ในไปหาโปรตอนเนาะโปรตอนเท่ากับ root k คูณ c root k k คือ หนึ่ง จุดแปด คูณ สิบกำลังลบห้าใช่ไหมแล้วคูณ c c คือ เก้าสิบ ส่วน สองพัน ค่าเท่ากับโปรตอนที่ได้จะมีค่าเท่ากับ เก้า คูณสิบกำลังลบเก้าโมลโมลต่อลิตร นะ นะคะ แต่เขาเนี่ยต้องการให้มันมีโมลของโปรตอนใช่ไหมโมลโปรตอนเนี่ยเท่า กันใช่ปะ ถูกไหมอันนี้คือ ปีข้อสอบปี ล่าสุดตอนเนี้ยเออเราก็คิดเลยว่าอ๋อมันก็คือ ซี วี เท่ากับ ซี วี อะไร ถูกไหม อ่ะแทนค่าค่ะ C อันแรกอันนี้เนาะ C อันแรกเป็นของขวดใบที่หนึ่งนะคะอันนี้ใบที่หนึ่งอันนี้ใบที่สองงงไหมไม่งงนะ นะคะจะได้เป็น C ที่หนึ่งนะคะก็คือเก้า คูณสิบกำลังลบเก้านะคะ หาร V อันแรกค่ะต้องการให้มันได้เป็นห้า ห้าลิตรก็คือห้าพันลูกบาศก์เซนนะคะ เท่ากับ C ที่สองค่ะมันก็คือ ต้องใช้สูตรเปอร์เซ็นต์อ่ะเออมันคือเปอร์เซ็นต์คูณสิบหารด้วยโมเลกุลเนาะก็คือ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ คูณสิบแล้วก็หารด้วย มวลของมันคือเท่าไหร่ คือสามสิบหกจุดห้าไหม ถูกปะ อ๋อนี่ไงเขาเขาให้มานี่ไงใช่ปะ ก็คือสามสิบหก จุดห้านะคะ แล้วก็คิด วี สองออกมานะประมาณนี้ เราจะได้ วี สองออกมานะคะ เป็นค่าเท่ากับ ยี่อ่ะสองจุดสองห้า ถูกไหมเนี่ย สองจุดสองห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อ่ะประมาณนี้เนาะ ไม่ได้ยากเนาะถูกไหม อ่ะต่อมาค่ะข้อที่แปดนะคะคือเรื่องของเกลือเนาะ ก็คือเขาบอกว่า เขามีนะคะ ถ้าสมมุติเนี่ยสามตัวดังนี้พิจารณาสารละลายสามชนิดนะคะ อันนี้มันคือเกลือแน่นอน ใครจะไปรู้แล้วว่าเป็นเกลือถูกปะ ก็แตกตัวสิอันนี้มันคือมันประกอบไปด้วย เอช แซด ลบ กับ A ไม่ใช่ เอช แซด บวกกับ A ลบใช่ปะ ใช่ไหม แต่ว่าไอ A ลบเนี่ยมันคือกรดแก่ไง นี่ไงตัวนี้ มันไม่มีค่า K ถูกปะ อ่าฉันเนี่ย อันเนี้ยเป็นกรดแก่ ถูกไหมตัวเนี้ย เอ เอ ลบเนี่ยเป็นกรดแก่มาก่อน แล้ว เอช แซด บวกเป็นไร คือเนี่ย เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยค่ะ พวกที่เป็นตัวอ่อนพวกเนี้ย ด้านอ่อนพวกเนี้ยมันก็จะไปเกิด ปฏิกิริยา ไฮโดรไลซิสต่อ ถูกไหม ก็คือเดี๋ยวไอ้ เอช แซด บวกเนี่ยนะ จะทำกับน้ำต่อ กลายเป็น เอ่อ Z เฉยๆเนาะ Z นะคะ บวกกับ เอช สาม โอ บวก อันนี้เป็นเกลือกรด และไม่ใช่อันนี้อันอันนี้เป็นกรดนะ เป็นกรดนะ แล้วถามว่าค่า K มีค่าอะไร ก็กลับไปที่สมการของของของพ่อของแม่มันไง ตัวเนี้ย นะคะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ อันนี้ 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 อันนี้เนาะ ก็คือ เรารู้ว่าค่า เค บี มันเท่านี้ แสดงว่าค่า เค เอ มีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบ สิบถูกไหมคะ เพราะว่าต้องคูณกันแล้วมีค่าเท่ากับลบสิบสี่นะ ต่อมา x ลบค่ะ ไฮโดรไลซิสกับน้ำนะคะ ก็ได้เป็น H X ถูกปะ บวกกับ โอ เอช ลบ นะคะ อันนี้เป็นค่า เค บี ครับ ก็เอามาจากตัวนี้แหละ ตัวนี้บรรทัดเนี้ย เนื่องจากว่า เค เอ เนี่ยมันกำลังลบลบห้า ฉะนั้น เค บี ต้องกำลังลบเท่าไหร่ ลบเก้านะคะ อ่ะ เรารู้แล้วว่า ไอ A ลบเนี่ยเป็นกรดแก่ เอช แซด เอ็กซ์ ก็เป็นเกลือกรดถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยสารอันนี้ก็เป็นอะไร อันนี้เป็นเกลือกรด อ่ะ คราวนี้ เอช แซด บวกค่ะ อันนี้เป็นเกลือกรดถูกไหม เป็นเกลือ เป็นกรดอ่อนนะ X ลบนะคะ เป็นเกลือเบส เป็น เป็น เป็นเบสเนาะ เป็น เป็นเบสอ่อนนะคะ ซึ่งมันอ่อนทั้งคู่ ต้องมาดูที่ค่า K ถูกไหม เห็นไหมว่าค่า เค บี เนี่ยมันมากกว่าค่า เค เอ แสดงว่ามันจะมีความเป็นเกลือเบส มากกว่า อ่ะ อันนี้โซเดียมนะคะ เป็นเบสแก่เนาะ X ลบเป็น เป็นเบสอ่อนถูกไหม ก็เลยเป็นอะไรเลย มันก็เลยเป็น เกลือเบสเหมือนกันนะคะ เกลือเบส แต่ถามว่าเขาถามว่าให้เรียง pH จากมากไปน้อยเนาะ pH จากน้อยมากคืออะไร อันนี้กว่า น้อยสุดต้องเป็นอะไร ต้องเป็นเกลือกรดก็คือ เอช แซด เอ นะคะ ตัวนี้นะ ส่วนถ้าเป็นเบสมากสุดก็ต้องเป็น เอ็น เอ เอ็กซ์ เพราะว่า เพราะว่าไอ เอช แซด เอ็กซ์ เนี่ยมันมีความเป็น เป็นกรดอ่อนอยู่ด้วยจาก เอช แซด บวก แต่ว่าไอ เอ็น เอ เอ็กซ์ เนี่ย N โซเดียมก็เบส X ก็เบส ถูกไหม มัน มันแบบ มันไม่มีโปรตอนมารบกวน เออ ก็เลยเป็นเบสที่เป็นเบสมากกว่า เอช แซด เอ็กซ์ นะคะ ตามนี้ ตอบข้อห้าเนาะ ข้อห้านะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว ข้อที่เก้านะคะ ที่เหลือเนาะ เป็นเรื่องของ แก่เหลือนะคะ อ่อนเหลือ buffer แล้วก็จะเป็นไตเตรตเนาะ เอาไว้ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันครั้งหน้าเนาะ เดี๋ยวพี่ พอให้กันนะ โอเคค่ะ